สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนายอนุชาดำเนินกิจสุจริตนะครับ ครับ วันนี้ผมมีเมนูมาฝากเพื่อนๆ1เมนูนะครับ นั่นก็คือเมนูสเต็กปลาแซลมอนซอสโยเกิร์ตนะครับ ครับ วัตถุดิบอันแรกนะครับ เป็นเนื้อปลาแซลมอนนะครับ 2ครับ เนยครับ 3ครับ ซอสมะเขือเทศ 4 มายองเนสครับ 5ครับ โยเกิร์ตครับ 6ครับ น้ำมันมะกอกตาซาบาโซนะครับ เอ็กซ์ตร้า 7 วิปปิ้งครีมครับ 8 น้ำมะนาวครับ 9ครับ หัวหอมใหญ่ซอยครับ และสุดท้ายครับ เกลือพริกไทยแล้วก็ใบพาสลีย์ครับ ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาตั้งกระทะนะครับ ในไฟความร้อนที่ปานกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำน้ำมันมะกอกนะครับ ใส่ลงไปพอประมาณครับ
อืม
เสร็จแล้วนะครับ นำปลาแซลมอนนะครับ ที่หมักกับพริกไทย เกลือ แป้งสาลีนะครับ เป็นเวลา 15 นาทีนะครับ ใส่ลงไปครับ เหตุผลที่ต้องใส่แป้งสาลีลงไปนะครับ เพราะว่าแป้งสาลีจะทำให้เนื้อปลาแซลมอนนะครับ ไม่ติดกับกระทะครับ ครับ ระหว่างรอเราก็จะมาทำซอสโยเกิร์ตกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนการทำซอสโยเกิร์ตนะครับ ก็จะมีซอสมะเขือเทศนะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลย มายองเนสนะครับ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ อันนี้ตวงมาแล้วนะครับว่า 2 ช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตครับ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยมะนาวครับ น้ำมะนาวนะครับ 1 ช้อนชาครับ ใส่ลงไปเลยครับ หัวหอมใหญ่นะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วปรุงรสด้วย <laughs> แล้วปรุงรสด้วย ใบพาสลีย์ครับ 2 หยิบมือ พริกไทยครับ 2 หยิบมือ
หนูฝนจะหยุด
เกลือครับ 1 หยิบมือครับ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็มาพลิกปลากันนะครับ เราก็จะมากลับด้านปลากันครับ แล้วก็ใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมครับ รอสักครู่ครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปตกแต่งจานกันนะครับ ปลาแซลมอนก็สุกพอดีเลย แหม ปึ๊บ ครับเราก็มาตักน้ำซอสโยเกิร์ตของเรากันนะครับ ตกแต่งด้วยใบพาสลีย์นิดนึง นี่นะครับ หน้าตาสเต็กปลาแซลมอนซอสโยเกิร์ตของผม ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว ยังไงผมขอตัวไปชิมสเต็กปลาแซลมอนซอสโยเกิร์ตของผมก่อนนะครับ สวัสดีครับ